ผู้คนในประเทศเนปาลเชื่อกันว่าจะมีเทวดาองค์หนึ่งที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ พวกเขาจะให้การนับถือบูชาอย่างมาก ไม่น่าเชื่อว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจะเป็นเทวดาที่ว่า และแม้แต่กระทั่งพ่อแม่ของเธอก็ต้องกราบไหว้ด้วย กุมารีเป็นเทพธิดาประจำเมืองซึ่งชาวเนปาลถือว่าเด็กที่เป็นกุมารีนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นเทวดาในร่างมนุษย์ โดยมีตำนานเล่ากันว่า กุมารีจะมีหน้าที่รับคำปรึกษาปัญหาบ้านเมืองกับพระมหากษัตริย์ประจำเมือง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยึดถือกันมานานก่อนพุทธกาลเสียอีกปัจจุบันเนปาลมีกุมารีทั้งหมดสามองค์เท่านั้น เรามีโอกาสได้เข้าไปชมพิธีบูชากุมารีของเมืองปาตัน ซึ่งผู้ที่บูชาอยู่นี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นพ่อของเธอเอง คนในเมืองปาตันจะให้ความเคารพกุมารีอย่างมาก และจะมีการมาปรึกษาปัญหาส่วนตัวอยู่บ่อยๆ โดยจะต้องเตรียมของเซ่นไหว้ เช่น ผลไม้ ขนม นม และอาหารต่างๆ
बाना वा वाला नक्सा बालना वा वाला
गे गे ज्यावा
न्याउसा छुवा यो आपट्टि मरु मलाई
हाँ
छिटो द्या
अले मेउ छि ज्याजी छु सफल
सफल ज्या चौँ
หากลูกใครถูกเลือกให้เป็นกุมารีประจำเมือง ผู้เป็นพ่อแม่จะรู้สึกภูมิใจมาก แม้รู้ว่าลูกเปลี่ยนแปลงชีวิตวัยเด็กไปอย่างสิ้นเชิง
मजुर आउनु बाला बे मख जुर आन छिटा छिउपट्टि मखुका।
Ala pasliu, ala depel, ala chutney.
แต่จากการพูดคุยกับกุมารีทำให้เราทราบว่าเธอเองก็รู้สึกภูมิใจเช่นกัน
सकिवल
ที่ได้รับเลือกให้รับหน้าที่นี้ โดยจะมีพราหมณ์ประจำเมืองคอยคัดเด็กผู้หญิงจากตระกูลศากยวงศ์เท่านั้น
छि छिठा
ที่จะมีโอกาสขึ้นเป็นกุมารี
का
และกุมารีจะหมดหน้าที่ทันทีเมื่อเริ่มมีประจำเดือน
जाने जाने गुलु जाए
กฎของกุมารีนั้นห้ามพูดขณะที่มีคนบูชาเพื่อปรึกษาปัญหา ได้แต่นั่งรับฟังนิ่งๆ
अले जाने
ให้คนระบายให้ฟังเท่านั้น ซึ่งเธอเองก็รู้สึกสนุกกับหน้าที่นี้
गुली गुली आराम का तीन घन्टा
तीन घन्टा जाने सेका आउनु।
होमो कुमारी त ख प्रस्तुतिको खलाके गाथे खै प्याम हो न थो समस्या का आगे या हो
เอ่อถามกุมารีช่วยได้ไหม
आ कुमारी।
ต่อไปนี้คือการนำเสนอภาพชีวิตของกุมารีบางมุม ที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นมาก่อน โดยเฉพาะชาวเมืองปาตันในประเทศเนปาล ชีวิตธรรมดาตามประสาเด็กของเธอกลับมาทันทีที่หมดภารกิจของกุมารี เมื่อเป็นกุมารีแล้ว เธอต้องห้ามเล่นกับเพื่อน ห้ามไปโรงเรียน วิธีที่เธอจะหาทางออกให้กับตัวเองคือ คุยกับเพื่อนทางอินเทอร์เน็ต และจ้างครูมาสอนที่บ้านแทนการไปโรงเรียน ดูๆไป เธอก็ไม่ต่างจากเด็กหญิงทั่วๆไป เพียงแต่ว่าหน้าที่กุมารีนั้น ทำให้เธอต้องวางตัวให้เหมาะสมตลอดเวลา และเมื่อหมดภารกิจกุมารี เธอก็จะกลับไปเป็นคนธรรมดาทั่วไปอีกครั้งหนึ่ง และจะยังคงวนเวียนอยู่เช่นนี้ ตราบที่ความเชื่อเรื่องเทพธิดาประจำเมืองยังคงอยู่
टाइपिङ याःसा। इमिसं ग्वय् यानाच्वनी।
และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเด็กหญิงชาวเมืองปาตัน ซึ่งชาวเนปาลให้การนับถือมากที่สุด